สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรีวิวรถตู้สวยๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้ก็แต่งเสร็จสำเร็จพร้อมขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ก็เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ บอดี้เดิมๆบางๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ที่เราเปิดฝากระโปรงไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านในฝากระโปรงนะคะ บอดี้ด้านในนะคะ ก็จะมีรอยซีลยาแนวนะคะ มาจากโรงงานนะคะ รอยมาร์กน็อตนะคะ จุดต่างๆนะคะ ก็คงยังอยู่ครบนะคะ รถเดิมสภาพดีนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น หม้อพักน้ำนะคะ แล้วก็ กระปุก ปัดน้ำฝนนะคะ กระปุกน้ำนะคะสำหรับไว้ฉีดปัดน้ำฝน นี่อันนี้ก็จะเป็นบอดี้ด้านนอกนะคะ รูปทรง สวยงามนะคะ แล้วก็ภายในก็ออปชั่นแต่ง V เต็มเลยนะคะ ภายนอกมีล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พร้อมด้วยยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะคะ นี่ก็เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอบันไดมีไฟแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็ตกแต่งแบบ วี ไอ พี หรูหรานะคะ เป็น วี ไอ พี ใหม่ด้วยนะคะ ตกแต่งขึ้นมาใหม่ มีทีวีนะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ มีลำโพงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโซล ด้านในคอนโซลก็จะมี power amp ค่ะ สองตัวด้านในนะคะ หลังคานะคะ เป็นหลังคา วี ไอ พี แบบสองอ่างนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี แบบเก้าที่นั่งนะคะ แล้วก็มีเบลออโต้ด้วย เบาะใหญ่นั่งสบายนะคะ รูปทรงสวยงาม เบาะทรงนี้ก็เป็นเบาะทรงมิกกี้เมาส์นะคะ หัวหมอนเป็นทรงมิกกี้เมาส์ มาดูด้านหน้านะคะ ห้องคนขับ นี่ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกมาด้านซ้ายนะคะ นี่เป็นผ้าม่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน มีชายครุยหรูหรานะคะ สวยงาม ผ้าเป็นผ้าหนานะคะ ซักทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยนะคะ รูปทรงเดียวกันเข้าชุดกันนะคะ อันนี้เป็นด้านบนค่ะ อันนี้เครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น Android จอขนาด สิบ นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth ได้ค่ะ คันนี้ก็ เราตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยเป็นระบบแอร์ระบบไฟ นะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ไมโครบัสนะคะ ที่เราติดตั้งตู้แอร์ไมโครบัสไว้ด้านหลังนะคะ อยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ ความเย็นก็จะกระจายไปทั่วห้องผู้โดยสารเลยค่ะ นี้เป็นลำโพงคู่หลังนะคะ อยู่ด้านบน ด้านหลังก็จะเหลือที่เก็บของวางของได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้ซับอยู่ตรงนี้นะคะ ตู้ซับลำโพงซับ คันนี้ก็เป็นรถคันหนึ่งที่แต่ง ใหม่นะคะ สวยงามพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่หารถตู้แต่ง วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ชอบเป็นสไตล์แต่งใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะสำหรับตกแต่งภายในนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถมือสองที่มีภายในเป็นมือหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ฝั่งคนขับค่ะ เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอแผงประตูสวยๆแบบนี้เลยมีไฟด้วยนะคะ ไฟก็จะติดเวลาที่เราเปิดประตูนะคะ เวลาที่เราปิดประตูไฟก็ดับลงค่ะ นี่ด้านบนนะคะ หลังคาลวดลายตรงนี้สวยงามแล้วก็มี สวิตช์นะคะ ควบคุมไฟ มีสวิตช์ทีวี แล้วก็มีรีโมทแอร์ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็ ราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ คันนี้ก็รถสวยสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้เลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถนัดวันนะคะ เข้าชมรถได้ทุกวันเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือสนใจรถคันอื่นๆนะคะ เราก็มีรถคันอื่นให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมอีกมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะสำหรับรถตู้สวยๆนะคะ เพราะว่าเราคืออาณาจักรรถตู้มือสองปทุมธานีค่ะ เป็นอาณาจักรรถตู้มือสองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานีเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถคันใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ลูกค้านะคะ ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ